โอเคครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับช่องของ เค้กxi นะครับ ผมอยากถามทุกคนว่าปกติทุกคนเติมเกมเนี่ย เติมเกมที่ไหนครับ เติมเกมโดยตรงหรือว่าแบบที่เซเว่นหรือว่าเติมแบบร้านค้าตามแม่ค้าใน Facebook วันนี้ผมก็เลยอยากแนะนำเพจเติมเกมร้านใหญ่นะครับผมร้านยักษ์ใหญ่เลยที่เขาเติมเกมมา ยี่สิบ กว่าเกมเลยนะครับผมและหนึ่งในนั้นมีเกม FreeFire ด้วยนะครับ รับประกันว่าไม่มีปัญหาแน่นอนหลังจากการเติมไม่มีเพชรแดงแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยได้เปิดทำการมาแล้วถึง เจ็ด ปีนะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่จะเติม FreeFire ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาที่จะตามมาทีหลังนะครับผม แล้วก็เติมถูกเติมคุ้มด้วยนะครับผม ร้านอื่นอาจจะเติมคุ้มแต่ว่าอาจจะเพชรแดงทีหลังก็ได้นะครับ <laughs> ก็ใครที่สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากใครกำลังมองหาช่อง cast เกม FreeFire ที่มีทั้งความสนุก ความบันเทิง และสาระความรู้ สามารถกดติดตามช่องผมได้เลยนะครับ เพราะว่าทางช่องผมเนี่ยมีทั้งคลิปปักธง ปั่นแชทโลก หรือว่าสอนเล่นปืนต่างๆ สอนเล่น combo สอนเก็บแต้ม สอนเดินเกม ช่องที่มีคอนเทนต์ครบทุกอย่างในช่องเดียว ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ คลิปสนุกๆ คลิปมีสาระก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องของ เค้กxi นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปปักธงเอาใจน้องๆหลายๆคน เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับช่องของเรามีหลายคอนเทนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสอนไต่แรงหรือว่าสอนเดินเกม แล้วก็มีปักธงแบบปั่นคนปั่นนู่นนี่นั่นนะครับมีหลายๆอย่างในช่องเดียวนะครับผมอืมก็วันนี้หลังจากที่เราลงคลิปไต่แรงมาหลายคลิป แล้วก็คลิปแนะนำ skill ตัวละครนู่นนี่นั่นมาหลายคลิปนะครับ วันนี้ก็เลยวนมาคลิปปักธงสักทีนะครับผม <laughs> น้องๆหลายคนคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะครับบอกว่าให้ผมทำคลิปปักธงให้หน่อยอ่ะโอเค ทุกคนดูชุดที่ผมใส่ตอน นี้
Time to slice and dice.
โคตรเท่เป็นไงโคตรตึงโคตรเท่เดี๋ยวเอาปืนออกกันแป๊บนึงนี่นะครับโอ้โหใส่ใส่กับกางเกงปีกนกขาวโคตรตึงเลยนะ
ใช่ใช่
เป็นไงก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีของใหม่อะไรเข้ามาบ้างนะครับทุกคนอย่างแรกนะครับก็จะเป็นชุดนะทีแรกผมเข้าใจว่าอ่าชุดกล้ามตัวนี้เป็นชุดเดียวกันกับกางเกงปีกนกนะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นชุดแยกออกมานะนี่นะครับก็มีทั้งหมดอยู่ห้าชิ้นนะครับห้าหรือหกวะห้าชิ้นนะครับผมชิ้นแรกจะเป็นทรงผมนะเป็นหัวขาวหัวขาวแบบใหม่นะครับผมแล้วก็ต่อมาเป็นหน้ากากนะครับชิ้นที่ชิ้นต่อมาเป็นรองเท้านะครับผมชิ้นที่สี่เป็นกางเกงแล้วก็มีหางข้างหลังด้วยนะครับก็ชิ้นที่ห้าเอ้าชิ้นที่ห้านะครับผมนี่เด็ดสุดเลยกล้ามอะไรอ่ะกล้ามหมาป่านะครับเป็นรอยสักหมาป่าข้างหลังนะนี่นะครับผมหมาป่าขาวกับหมาป่าดำนะครับทุกคนก็มีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับชุดใหม่ที่จะเข้าในอาทิตย์นี้นะครับส่วนตัวผมชอบกล้ามนะใครที่สายสะสมกล้ามก็สามารถมาสุ่มได้นะครับผม ท่าต่อมาที่เราจะเอาไปปั่นคนนะครับนี่จะเป็นท่าผีหลอกนะแล้วคือมันขยับได้ด้วยนะทุกคน ชิ้นต่อมานะครับจะเป็น skin ปืนสกานะครับผมบอกเลยว่า StatTrak โคตรโกงนะ อัตรายิงสองเจาะเกราะหนึ่งนะครับผมโกงผมว่าโกงที่สุดในบรรดาปืน ที่ไม่มี level up นะครับตอนนี้นะณตอนนี้ตัวนี้น่าจะโกงสุด ลองลงมาน่าจะเป็นสกา อันเนี้ยสกาซากุระที่ลั่นสองนะแต่ว่า StatTrak อันอื่นจำไม่ได้นะครับผมเป็นสกาซากุระแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสกาสีเหลืองนะครับ สการะดับสีฟ้านะครับผมอืม ตัวนี้ก็เจาะเกราะหนึ่งนะ ผมก็ได้เอาไป จะเอาไปลองเล่นใน โหมด ไต่แรงให้ทุกคนดูนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวดูของต่อไปนะ ต่อมาจะเป็นชุดอะไรสักอย่างนะครับมันจะดูเหมือนแบบ แนวอียิปต์ปะ จะอียิปต์ก็ไม่อียิปต์นะเหมือนชนเผ่ามากกว่านะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นนะครับชิ้นแรกจะเป็นหมวกชิ้นสองเป็นหน้ากากนะครับชิ้นสามรองเท้าชิ้นสี่กางเกงกางเกงเท่นะส่วนตัวชอบนะครับผม และชิ้นสุดท้ายเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อตัวนี้ไม่ซ่อนกระเป๋านะครับ และของใหม่ชิ้นสุดท้ายนะครับที่เคยเข้ามาใน รอบแรกเคยเข้ามาแล้วรอบหนึ่งนะครับนี่เป็นชุดแบบ ธีมแบบโครงกระดูกนะครับประมาณนี้เลย ของทั้งหมดมีอยู่ห้าชิ้นเหมือนเดิมนะครับ มีหน้ากากนะแล้วก็หมวกนะครับ รองเท้า กางเกงแล้วก็เสื้อนะครับประมาณนี้นะครับ เฮียมีคนตั้งชื่อนี้ด้วยเหรอวะ
Is a virtue.
เราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ชื่อว่าปอบน่ารักนะครับ <laughs> ถ้ามีคิดชื่อไม่ออกนะเอาชื่อนี้ก็แล้วกันนะแล้วก็ใส่เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอแต่งหน้าน้องก่อน เอารู้สึกจะมีทรงผมหัวฟูๆนะหัวฟูๆ ต้องเอาทรงผมหัวฟูๆก่อนนะครับ อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนอ่ะ เอ่อ ผมจำได้ว่าผมมีทรงผมผู้หญิงหัวฟูๆอยู่นะ อยู่ไหนอ่ะนี่ไงนี่ไง แล้วก็ถอดหน้ากากไปเลยนะครับ เอ่อ โอ้โหชุดก็เยอะเกินขี้เกียจเลื่อนลงจัดนี่แล้วก็ใส่หน้าตาแบบหลอนๆนะครับ อันนี้น่ากลัวไหม อันไหนอ่ะอันนี้ปะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ อันไหนดีทุกคนที่มันหลอนๆน่ะ อันนี้เหรอ เฮ้ยน่ากลัวอยู่นะอันนี้ก็ก็ได้อยู่ ไหนลองกดดิ กุ๊กกุ๊กกุ๊ยโคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย อย่ามาแล้วมาแล้วไปปั่นคนก่อนทุกคนอยากปั่นอยากปั่นคนละ <coughs> ก็ย่อก่อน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  เฮ้ยไม่ชินปุ่มเลยอะ ย่อก่อนย่อก่อน เออ เขาอยู่ชุลมุนกันเขาอยู่มุมกันเกินนะต้องต้องให้เขาแยกก่อนนะเดี๋ยวคนนี้ก็แล้วกันคนนี้ เหยื่อมาแล้วครับคนนี้อยู่คนเดียว นี่เธอ คะ กลัวเราไหม <laughs> เฮ้ยเจอคนใส่ชุดไทยด้วย ไม่นะเฮ้ยไม่กลัวว่ะ แล้วแบบ นี้ล่ะ นี่แล้วแบบนี้ล่ะ ดูนะครับหันมาแล้วหันมาแล้ว <laughs> ตกใจ ตกใจก็มา จะกินตับ <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> น่ากลัวโคตรน่ากลัวเลยทุกคน เอื้อ กลไส้อะไรจะจะพิมพ์ว่ากินไส้ กลไส้ นี่ทุกคนนี่เจอแก๊งชุดไทยแก๊งชุดไทยมาหลอกกัน ผีหลอกมาแล้วจ้า เฮ้ยเขาไม่เห็นเราเหรอผีมา ผีมาแล้ว กลัวไหมกลัวไหม กลัวไหมกลัวไหม จะทำเสียงสองทำไมวะ เนี่ย เฮ้ยงงงงงง เฮ้ยไม่ไม่มีใครนะไม่มีใครกลัวเราเลยอ่ะทุกคนดูดิมีแต่คนเดินตามเราอ่ะเฮ้ย ไม่กลัวเหรอ อ่ะเขาไม่กลัว หน่อยนึงหน่อยนึงแล้วกันทุกคน จุกู้ นี่ ตึงตึงตึง <laughs> พี่หลอกนะ น่ากลัวทุกคนน่ากลัว <laughs> ไปทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่า เราต้องตามหา เอ่อ คนที่อ่ะคนนี้แล้วกันเอาผู้ชายบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผู้ชายจะกลัวเราไหม มีย่อกัน นายทำเสียงหลอนๆนะทำเสียงหลอนๆผมเป็นซาวให้ ยืนพิมพ์อยู่หรือเปล่า กลัวเราไหม ไม่กลัวว่ะเฮ้ยแล้วพิมพ์หน่อยก็ได้เหอะโอ้โหยิงว่ะหาคนอื่นดีกว่าทุกคน เอิ่มเอิ่มเอิ่มเอาคนไหนดีคนนี้ละกันคนนี้ละกัน ย่อย่อย่อ เธอ เออมีคนเดินมาต่อยวะ ข้าวะซ่าน กลัวเราไหม <laughs> เดี๋ยวดูก็จะตอบไง ฮะ อ่านไม่ทัน ฮะ อ่านไม่ทัน เย้เต้นใส่ด้วยว่ะ แบบนี้มันลบหลู่กันชัดครับทุกคน พิมพ์อยู่หรือเปล่า เฮ้ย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 อย่าตีหัวอย่าตีหัว อ๋อพี่ใหม่อีกรอบ เราน่ากลัวไหมสวยจังวะซ่าน สวยจังวะซ่าน อ่าแล้วแบบนี้ แบบนี้สวยไหม <laughs> ยังมีหลอนนะผมบอกเลย <laughs> ขาแข็ง แข็ง <laughs> หัวเราะ นี่ขยับได้ด้วยนะบอกไว้ก่อน อืม เอาไส้มากิน เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวทุกคนหัวโตด้วยหัวโตด้วยมาดิ นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไล่ ไล่ผู้หญิงคนนี้ดีกว่า แหมหม้อผู้ชายเหรอ กลัวเราไหมจ๊ะกลัวเราไหมจ๊ะ <laughs> นี่เอาไส้มากิน <laughs> ตกใจเสียง <laughs> มีคนเดินมามุงกันเต็มเลยเขาไม่กลัวกันเหรอ เฮ้ยจับผีเสืองก็มาวะ เออ ผีชวน เกินมาเปล่าเกินมาเปล่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเราทำอะไรเรา ไม่กลัวเราเหรอเราน่ากลัวนะ นี่ ตีปักธงด้วยนี่เป็นไง กดท่าผี ไม่มีใครสนใจไง ปักธงซะเลยเย็ด <laughs> นี่เป็นไง <laughs> ท่าโคตรปั่นเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้อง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 ก่อน อันนี้ผู้หญิงผู้ชายวะอ่าผู้ชายนี่ว่ะ คนนี้แล้วกันคนนี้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 เสื้อยีนเสื้อยีนเสื้อยีนไปเที่ยวเหรอจ้าน้องสาว เราน่ากลัวไหม พิมพ์ไปก่อนพิมพ์ไปก่อน ผมว่าต้องมีหล่อนๆบ้างแหละแต่งอย่างเงี้ย ไม่เฮ้ย แบบนี้ล่ะ เป็นไง หลอกซะเลย เฮ้ วิ่งหนีวิ่งหนีเฮ้ เฮ้วิ่งหนีวิ่งหนีทุกคน วิ่งหนีเฉยเลย เฮ้ยทุกคนเขาตายเลยอ่ะเขาตายเลย เฮ้ย เนี่ยตายเลย ไปแล้ว <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนคนหลอกก่อน เมื่อกี้หลอกหัวใจวาย ออกเกมเลยนะ สงสัยกลัว <laughs> สงสัยกลัวจริงดูทรง นี่ก็ตีไม่หยุดเลยเฮ้ย ว่าไงครับสุดหล่อ ออกค่ะเอ้ยผิดอันอันนั้นฝั่งโน้น เฮ้ยนี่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 สาวสาว ต่อยต่อยต่อย เราหน้าไหมเอ้ยลืมพี่ หน้าอะไรวะ น่ารักเปล่า นี่น่ากลัวไหม น่ารักมากค่ะเฮ้ย <laughs> เอองั้นแบบนี้ล่ะ แบบนี้ล่ะนี่ตั้งตั้งหลักกันตั้งหลักกัน <laughs> เดินหนีทุกคนเดินหนี <laughs> ไปไหนแล้ว ฉันมาหลอกเธอแล้ว <laughs> นี่ <laughs> จับกินตับ <laughs> อยากกินตับเธอจังเลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ร้องไห้เลยว่ะทุกคน <laughs> จุงเบย <laughs> จุงเบยก็มา พูดแม่น้ำโขง <laughs> พูดแม่น้ำโขงก็มา เน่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 ได้เวลาได้เวลาหล่อที่มากับใคร <coughs> คนเดียวนะครับ ก็ตึงๆไปเลยครับ นี่ปักธงตึงๆไปเลย ไปด้วยกันไหม ไม่ได้ แม่จะด่า <laughs> ร้องไห้ สาวเฮ้ยเดี๋ยวว่าเขามาอยู่ตรงนี้กันหมด ได้เวลาหลอกคนครับ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำอะไรกันตรงนี้ นอนคนละเตียงเลยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันนะวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรกันนะ ไม่ไม่ต้องเห็นเรานะเราเป็นผีนายมองเห็น ฮะฉันด้วยเหรอ ฉันจะหลอกแก <laughs> มาแล้วจ้าผีหลอกจ้าวิ่งหนีกันหมดเลย <laughs> เอ๊ะ <laughs> วิ่งหนีกันหมดเลยทุกคนดูดิ <laughs> อ้าวกลับไปแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่า <laughs> มาเห่าหวังว่าคลิปในวันนี้ทุกคนดูแล้วจะสนุกนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ ขอแบบขอคลิปปักธงนะครับผมจะ พยายามลงให้บ่อยๆนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นคลิปลงแรงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไต่แรงบ่อยนะก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาปักธงส่วนมากจะมาปักธงแค่ช่วงที่มีของใหม่เข้ามานะครับมันจะเป็นคลิปที่สนุกนะเนี่ยอย่างเช่นแบบเนี่ย <laughs> มันได้ของมาใหม่แล้วคือมันมีคอนเทนต์มา มาทำในคลิปปักธงเว้ยทุกคนมันก็อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ